ပိกสมว่าเปี่ยมเถึกอยู่โฮมปอง ลองตั้งมุมมองเปี่ยมเป็นมาลัยในเสตาก็ อำเปลี่ยนสังนะอำเปลี่ยนสังนะ ก้วยกาคอความอ่อนปี อันในในปีเดขย้อนสั่งไว้ปันน้องใน มีเสิงหึงในกอเปิดถ่อมเสกำนาน้องยังไง ทวมอากอทวมอลูทวมอากอทวมลูสุตีหักอ่อนนาปีอำเถิกอยู่หัวมาปวงปีย้อนห้องความตัวนาส่งเมียงเสียงน้องยิงปีสามาทวมเอาเงาลอไป ก็เปื่อปีเศร้าน้องอัตตาน้องอาคากวนอนน้องปีเมื่อกว่าลมอสวมหักยาเปิ้นหมอเริ่มเลียนสร้างเก่าอังอ่านน้องเราเปี่ยมถึงเตียง หมาย เยียงน้องปีก็เลยอายเปื่อนกวนหมกนำกามเกือนย้อนเงินย้อนคำเปื่อนลำเลียนคอจ่อเกายาสนองเราปีถึงที่ปเลยไปซ่องซ้อมเปื่อนเมื่อกว่ายานเปียใจ เฮา น้องเออน้องอย่าอาทางอาอย่าเสืออ่อนห่างเปียกอาเปืองผู้อยู่เปิ้นขี่มาห่างเครื่องมาเรียบสำนวงในก็นางอย่าเปียเนียดสวมาเมา เฮาปีย้อนไหลปั่นสติสตอเฮาปอไหลเปลี่ยนตีไม้ตีตวงห้องความตอนสวง สั่ง ของเปื่อเฮาฮักเปียง สู่ ของเปื่อสายฮักเอ็น ลูลองน้องนา น้องนาน้อง น้องเออเปไว้หัวเสือเพียนสูงอนาโกเลยตกคำเนื้ออุ้งเฮือนคายไว้มาเตตังอ่านน้องเราเปียมมาอ่องก็เลยเหมือนแข้งกวนยองพลาเดสมหักเอ็น ฮาลูนอ สัวสัวใสปีซึ่งเปมาห่างขี้ย้อนนางอ่างอันเขอปวงห้องห้องเฮือนห้องเยเสารถเสากาสะเทอนเขาสร้างเนเวียง ด้วยลูกว่าเป็นไตนอกไตปางห่างไกลเยสอกเวออกเนืองอาวาเมื่อมาหบญาติซ้อมเสียนตาเสียนตาว่าในกอขวางอนองปอมหลอมอยากตัวเอง เอ็นเตเอ็นว่าก้อยกะวันหนึ่งกูน้องเราปีอัม เกียว อัมสั่งต่อก้อยเทียงตั้งอาลังกบนางอาทางอายา นำทวนปอล้นปอ เดินนั่นเอปี นั่นเอปีนอ น้องเออปีเตปิกซ้ำเฮ็ดกินการอนาเฮกสารคาเตียงปอเตเคกันเขื่อนตังเปียงเฮียงเกินเตือนมีไว้ปะน้องเรากูตาเส สายเปี่ยมต้นหมอลิงลิงอาเลเลียนเริ่มเก่าเตเก่า เนื้อนา เนื้อเสียนเสือเสียนคอปีเฮาเตว่าว่าคือลองต่างหัก ใส่ปีหลอมเปิดมวงกูมือกูวันเออคำหางลีเปียเศร้า ขวางอตอนางน้องเราอำลวมอยากตัวเฮา น้องเออปีเทส่วนในเสือเรียกนานาเทว่าเตืองอย่าเย้ามันว่าในก็อดเย็นอำไล คำอไม่เนอที่สวม หลบ ไปเทียงความหาเมา လဝ်ႈဝႃႈၼွင်ႉဢိူၺ်း ပီႈၵိူဝ်လႆႈမိူဝ်းၼင်ႈဢိင် တိုၵ်းငိုၼ်းတိုၵ်းၶမ်း ပီႈၵူဝ်မႅၼ်ႈၵမ် ယၢင်ႈပႆၶီႈလိူတ်ႈ ငူမ်းမၼ်းၵႆႉဢမ်ႇဢွင်ႇ ပၢႆၶႅင်သပ်းတွင်ႉပီႈၵွင် ဢမ်ႇယွင်ႈၼႆၵေႃႈ ၵူဝ်လႆႈတၢင်းဢၢႆ သၢႆပီႈယွၼ်းလႆႈသူင်ႇသင်ႇ မေႃမွတ်ႇတွင်းမၢႆ မေႃမွတ်ႇတွင်းမၢႆ ၼႃႈပီႈၼႃႈ ၼႃႈပီႈၼႃႈၼေႃႈ။